อ๋อ
หือ
<laughs> นี่ไงไอ้พียิ้มออกแล้วตอนนี้
สรุปลูลูไอสัตว์
มันไม่ได้กระทืบขนาดนั้นนะเว้ย
มึงกลัวตอนนี้เรามีเบิร์ดดิโอช่วยมึงอยู่นะ <laughs> หาพี่พี่ชอบลงเรือป่ะ
ไม่ชอบ
ชอบลงอะไร
ลงทะเล
ลงอ่าง
เออต้องแบบไอ้น็อตดิวะพี่
กูไม่เหี้ยแบบน็อตเลย กูไม่ชอบไปแบบเสียตังค์กูชอบแบบได้ฟรี
ลองเขาเอา
อันนี้
กูเน้นหลอก
อันนี้เฮี้ยกว่า
มาแล้วหนึ่ง
สอนให้รู้ว่าอย่าหยิบเมาคายมาเล่นท็อป
แล้วหยิบมอคายมาเลยต่างหาก
ใช่
เอออย่าเล่นเลยตัวแบบนั้นอ่ะ
กูไม่มีมานา
แบบเราใช้ skill สองไปแล้วอ่ะ
มันมีพวกคนเล่นโซโลกาท็อปไงเขาก็เลยนะตรงนั้น
ใช่มันแบบโอ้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 เลือดไม่มี ไม่เคยจะได้ปู พี่ต้องการอะไรจากผมอะ
เกมไม่เข้านะไม่มีมานา
โอ้โดนเปีย
อือหือ
โอ้ โดนเปียโดนใบ
ลมซ่านะ ไม่ใช่โดนนี่หว่า แล้วปล่อยกูโดนดูดอยู่ข้างหลังเออคาไม่ได้ด้วย
อ่าโดนเฟียโดนใบแล้วก็ไวโกดอะไรวะ ตัวต่อต้านการเข้าที่แท้จริง
อืม เวกนั่นเอง
โคตร โอ้โหแบบเดี๋ยวไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย
เจมเจมมาเก็บศพก่อน
เมื่อกี้ฝั่งเขาตัวอะไรตาย โอ้ได้ลูลู ไอเจมตายจนเกิดกลับมาอีกรอบอ่ะ
เที่ยว
อ่า
ฟิดเดิลอันติไปอ่ะ
มันจะน่าเป็นอะไร
อันติไปที่แล้ว
เรากำลังขึ้นไป ขึ้นไปทำไม
อืมนั่งมดสอยสวยจัด
โอ้โหแรงจังอะ
อือหือ นิดเดียว
เชี่ย เดินโคตรแรงเลยเหรอวะ
อะไรวะ
คือกูงงว่ามึงอยากให้กูเข้าหรือมึงไม่อยากให้กูเข้าวะเนี่ย
ไอ้เราก็งงเนี่ย
เวอเวอเวอไว้
ตัวโคตรน่าเกลียดอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะเดนมาร์กแล้วมันมี damage จริงปะเนี่ย
ชิมันดูดแรงไปปะกูถามจริง
ยังมีฉีดนะ
ไม่มีเลยนะ
ยังมีฉีดอยู่
อะไรนะ
อันติอันติมันยังมีอันติ
โอ้
เชี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยแรงเกินไอ้สัตว์ ไม่ใช่ผิดตัว
ฟิดเดิลฟิดเดิลแรงไปพี่เพราะกูไม่ถึง
โอ้โหดูดโคตรแรงไอ้เหี้ย ถามจริงนะ
กูมีตัดหิวแล้วไอ้สัตว์เออ
กูรู้ไม่ได้อ่ะ
เน็ตแดกเอา
แล้วมึงก็หน้าด้านเกิน สวย
โอ้ยลูลู โอ้โกดโอ้
โอ้โห
บอกเข้าไปเชื่อใครไม่ได้เลยเว้ย
อ๋อมึงเล่นเวท
โอ้โลโอ้
อืมสะดุ้งสัตว์ เราต้องได้อะไรปั๊มเนี้ย
เล่นตัวเข้าเข้าแล้วเจอลูลูสภาพ
ต้องมาช่วยเราแล้ว
อาจจะวนลูลูก็ไม่มาสหาก็ไม่อ่ะ โคตรแสบอ่ะ
เขาเสียวายโบสกับฉีดแล้วอันติเมาไข่
แบบ เดี๋ยวนะเกมนี้มันมีใบสาบใบเลยนี่หว่า
ใช่ทริปเปิลใบ
ฟิดเดิลเฟียอีกโอ้ เข้ายังไง
นัตตี้นัตตี้มึงจะพึ่งถอยมาก่อนได้ไหม
ไป มาบอลมังกรไม่ดีกว่าเหรอ
เซนน่า อ๋อ
Enemy double kill.
ถอยสักทีนะ เอาอยู่นั่นแหละ
เอาไงที
No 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 อุ้ย ไม่ทันอ่ะ
ไม่อยากรู้ว่าเขาสุด
ยังรอดนี่ก็คือไม่มียังรอดที่กูแบบด่าแล้วไอ้สัตว์ มึงยังรอดชีวิตออกไปได้
ถ้ามันจะฮิวแรงจนถึงขั้นรอดจาก damage เมื่อกี้เนี่ยนะ
เฮ้ย
โอ้ยมันทำไมวะโอ้
สวยเจมส์
อะไรเจมส์โดนอะไร
ไม่ใช่เจมส์โดนเซนน่าโดน
เจมส์เจมส์มาซาฮา เกิดอะไรขึ้นเจมส์
ไปตีเหมาไข่ให้แบบระยะประชิดอะทั้งทั้งที่แบบตัวมันก็ตีไก่อะแล้วมันก็โดนล็อกเลย
โดโดไม่ดีโดดโดไม่ดี คือกูจะบอกว่าเดี๋ยวไวรัสมันกระจาย ระวังฉีด
โอ้โหแฟนชีอย่างนี้เลยเหรอ
คอมโบง่ายดี นี่แค่ติ๊กหาอย่างเดียว
กูไปเอาตังมา sorry โทษที
แฟดเหรอ
มันจะมันจะฉีดกูถึงได้ไงวะมันไม่แฟด
มันเดินมาอยู่ในพุ่มไหมเหรอ
แฟดไหมเหรอ
ไม่รู้ว่าดูไม่ทัน
กูก็จะโดนแม่งก็พุ่งมันตรงนี้นะ
เลนบนคนหนึ่ง
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
ทันไหมเนี่ย โอ้โหยี่โดนดักว่ะ
ฝั่งนู้นแม่งมีแต่ skill ulti ออย
ไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่กับเรื่อง
ไปเลย
ทำไม ถึงรู้
เออ
เป็นไรอ่ะ
พูดภาษาคนดิ สวย แล้วเนี่ยกูว่าได้เมาคายครับ
มา ulti แน่เลย
พอปะพอปะ
โอ้
พวกมึงเล่นกันจะชั่วโมงแล้วเหรอ
ไม่ถึง
ไปมังกรกัน
เนี่ยดูโดส
เลือดเราไม่มี
ดูโดสที่ไรขึ้นเกือบชั่วโมงตลอดเลย
นะ
มันไม่ refresh ตอนตาใหม่หรือเปล่า
อืมใช่ใช่ เจมส์ทำไม
และที่เจมส์คือรอสมัยสวย การยืนพุ่มของหมีและไก่มันได้ผล
เราก็ง่วง ง่วงและ ท้อแท้
มันได้ผลจากตรงนั้นจริงเหรอวะ
เอ้าเราได้ลูลูมาโดยที่ลูลูไม่ทำเฮียเลยเลย
ใจได้นะ เงาละ
ไปเยี่ยมครึ่งหลอด
อู้ อู้อู้อู้ไม่ครึ่งหลอดด้วยเมื่อกี้ก็ตาย
เขาหายไปไหนกันหมดวะ
ตีบาลอน นี่ปาก
ไม่น่าใช่
ถ้าตีจริงนะไอ้เหี้ย
ไม่ได้อยู่กับกูนะ
ไม่น่าใช่แล้วล่ะ
แล้วตีจี เจลงไปเลยกูเมนติ
ไปเลยอ่ะ
ไปไป
ไปเราไปโดนดูดอ่ะ
ดีดีอันนี้ดูดี
ทำไมก็ไม่ได้ไปโดนแบบไปล่อดูดที่แท้ทรู
ดีนะเจมส์กู
อ่ะแปลว่ากูขอโทษกูผิดไปแล้ว
กูกับพีได้ดันป้อม
กูผิดไปแล้วเจมส์
ลงไปปุ๊บแล้วก็ยืนนิ่งๆเลยอะ แบบเป็นเด็กดีนะลูก
มันไว มันไวเกิน
เหี้ยแรงว่ะ
ก็คือถ้าเราไม่ออกต้านเวทมาก็คือไปไว
โดสควิกซิลด้วยนะมึงด้วยเจมส์
ไม่ได้พูด
ส้มปูนไหน อัปปุยไหน
พวกมึงอยู่ตรงนี้ก่อนแต่กูอยู่นี่นะ
ปุยนี้แล้วกัน
กูอยู่ตรงนี้
เฮ้ย มอสหาล่าง
ปล่อยไปเถอะ
ไม่แตกหรอมั้งมาตา
ไม่ก็คือหมายถึงว่าตีบาลอนได้ไง
มอตาไม่น่าตีแตกหรอมั้ง กูมีความเชื่อ อุ้ยเฮียเก็บกลับไม่ได้
กลับกันเร็วดีนี่
มังกร
อ่ะไอ้นี่เสียอันติ
เพื่อเฮียเราเนี่ย
โลเขายังปลดไม่ได้เลย
เอาสหา
แต่
เชี่ย
ไหม
ตัวหน้าดิ
กูเล่นเองไอ้เหี้ย
เล่นพวกมึงจะชนะใช่ไหม
หูโดนอะไรเข้าไปอ่ะ
โดนเซนน่ายิง
เป็นได้อยู่
อืม
ขอค่ะ
จบเกมนี้ ที ขอไอ้เคียน็อตไม่เอาเรื่อง
ก็ร้องอ่ะเราแบบไม่ได้กด powder call เลย
ชนะแล้วใช่ไหม
ยังยังแต่เวลมาแล้ว
โอเคไปแล้วนะ
พูดแบบนี้แพ้แน่นอน เจิมแล้วกู ยืนบัฟเฉยๆก็ได้นะเนี่ย
เอาอ่ะ ฮึต่อยต่อย ไม่รู้กูไม่สนใจแล้วกูต่อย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 
เหมือนเราเก็บกดอ่ะ
เก็บไอ้เหี้ยมึงมาเจอ เฮมอนิงเจอเมื่อไหร่อีสัตว์